แนะนำตัวแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววริชัดเพ็งภาสต้นข้าว ประธานศรีราชาวดีค่ะ
ชื่อรถดำค่ะมาจากสีแดง ตอนนี้เป็นประธานสีแดงอยู่
ค่ะดิฉันนางสาวสุภารดาจริยาวัฒนสุข ชื่อเล่นแองเจิลเป็นตัวแทนมาจากทองกวาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชยาโอผ่องค่ะ ชื่อเล่นชื่อโอชินมาจากม.5/17 ค่ะ เป็นประธานคณะสีกาละเวกสีเขียวค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสิริมนต์อินทราค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิงมาจากคณะสีราชพฤกษ์สีเหลืองค่ะ รับบทเป็นประธานสีค่ะ
สวัสดีค่ะสศิกัญญาดีทั่วม.5/7 ประธานคณะสีบุษกรค่ะ สีน้ำเงินอะ
มาช้าแต่มานะค่ะ
ก็คือความเป็นบุษกรค่ะ
你好你好老师
ทองกวาวยิ่งใหญ่เกรียงไกรเป็นเลิศค่ะ
สโลแกนสีเราไม่จำเป็นต้องมีค่ะ เพราะว่ากระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งกัน เต่ายังชนะฝากไว้ให้คิดค่ะ
ราชพฤกษ์อายคุปต์ค่ะ
ความสามัคคีและความพร้อมเพรียงค่ะ เพราะว่าบุษกรพร้อมเพรียงมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านลีด สแตน แล้วก็อาหารหากิน เอาเป็นว่าพร้อมเพรียงทุกด้านอ่ะ
ใส่ใจทุกรายละเอียด
ใช่สแกนทุกรายละเอียด
เด่นของสีตัวเองคืออะไรครับ
ดุดันบ้าพลังไม่เกรงใจใครค่ะ
หล่อเหมือนฟาโรห์สวยเหมือนคลีโอพัตราค่ะ
สีเราเด่นทุกอย่าง
เช่น
หน้าตาความสามัคคี
เป็นแชมป์เก่าค่ะ
สีแดงตัวเล็กตัวน้อย ไม่กล้าสู้ใครเท่าไหร่ ก็อยากจะฝากบอกพี่ๆทุกสีนะคะว่าเบาๆนิดนึง สีแดงกลัว
นี้เป็นความลับของสีเราจะไม่เปิดเผยจุดอ่อนให้สีอื่น
อุปสรรคก็มีทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่ามันก็จะผ่านไปได้เหมือนกัน
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าช่วงเนี้ยมันมีโควิด -19 ทำให้ไม่มีกีฬาสีมานานมาก ก็เลยต้องแบบรื้อฟื้นโค้ชมือต่างๆ เพื่อที่จะมาสอนน้องค่ะ
สีของเรานะคะก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้นมาได้ดีค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าต้องเป็นเวลาที่ค่อนข้าง
กระชั้นชิด
ใช่ค่ะ แล้วก็เวลาที่มาเข้าสีแล้วแบบบางทีน้องก็ยังจะต้องเรียนคาบเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
มีเรื่อง staff บ้างค่ะ มีเรื่องนู่นนี่นั่นบ้าง แต่ว่าก็ผ่านมาได้อยู่ ก็ไม่ใช่ว่าผ่านไม่ได้
จับตามองดูทุกสีค่ะ เพราะว่าทุกสีเด่นหลายด้านมาก แล้วแบบแต่ละด้านก็มีแบบปังๆ เพราะฉะนั้นจับตาดูทุกสีไม่ต้องกลัว ไม่ต้องน้อยใจ จับตาดูแน่นอน
กำลังจับตามองหลีดสีเหลืองค่ะ เพราะว่าชอบหลีดสีเหลืองมากเลยค่ะ
สีน้ำเงินกับสีแดงค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาดูแบบมุ่งมั่นเขาดูน้องแบบน้องดูกระตือรือร้น
กลัวไหม กลัวสองสีนี้กลัวไหม
ก็ นิดนึง
ไม่กลัว
ก็กลัว
กำลังจับตามองสิ่งไหนเป็นพิเศษ ก็ดูทุกสี ไม่ใช่ไม่ดูก็ดูทุกสีหมดเลย แต่ว่าก็การาเวกับราชพฤกษ์น่าสนใจนะ ราชวดีด้วยนะ บุษกรด้วยนะ ทองกวาวด้วยนะ
ทุกสีเลย
ทุกสีเลย
จับตามองสีตัวเองเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าน้องชอบวิ่งหนีตอนซ้อมเชียร์
คือไม่ได้
จับตามองสีเขียวค่ะ เพราะว่ามัมมี่ไม่ชอบเข้าป่าค่ะ พร้อม 70%ค่ะ เพราะว่าสีเราก็เตรียมตัวมาดี แล้วก็ทุกคนทุ่มเทให้กับสีมากๆค่ะ
60ละกัน ก็ให้ทุกคนนะคะ ดูภาพข้างหลังนะว่าพร้อมขนาดไหน
พร้อมเต็มที่เต็มร้อยเต็มร้อยให้ล้านพร้อมสุดๆ
พร้อมมากค่ะ เพราะว่าอย่างที่เห็นการบุษกรพร้อมกันมากแบบว่า พร้อมแล้วอะพร้อมขึ้นสแตนแล้วอะน้องๆถามว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะได้ขึ้นสแตน สีอื่นขึ้นไปหมดแล้ว น้องรีบเห็นไหมนี่ยังไม่แบบ โอ้โห น้องรีบ พร้อมเอาเป็นว่าพร้อมอะ
ประมาณ 99.99% เลยค่ะ
40% เพราะว่าโรงเรียนแบบค่อนข้างแจ้งกระทันหัน
40%
ด้วย มันแบบมันเตรียมอะไรหลายอย่างไม่ค่อยทันด้วย
แต่เราก็เตรียมทุกอย่างเลย
ใช่
พยายามแล้ว
พยายามอยู่
โอเค
คิดว่าชนะค่ะ เพราะจุดเป้าหมายสูงสุดของทุกสีคือชัยชนะ บุษกรก็เช่นเดียวกัน
ก็ ต้องรอดูค่ะ แต่ว่าก็มั่นใจในระดับหนึ่ง เพราะว่า ค่อนข้างมั่นใจในตัวเพื่อนๆ staff ค่ะ เพราะว่า staff ก็น่ารักทุกคน แล้วก็มีความ ขยันแบบ เพื่อนมุ่งมั่นมากในการแบบซ้อมให้น้องอะไรอย่างงี้
ทุกคนมีความสามารถ
ใช่
คิดว่าชนะแน่นอนค่ะ ดูจากน้องๆบนสแตนได้เลยค่ะ เสียงดังขนาดนี้ชนะแน่นอนเลยค่ะ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งค่ะ ปีนี้ขอที่หนึ่งค่ะ
ชนะอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าสีเหลืองสังคายนาครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วก็จะกลับมาเอาชัยปีนี้ค่ะ
จริงๆมันต้องแบบมีแพ้มีชนะอยู่แล้ว ก็ ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะ เราก็จะแบบยอมรับในสิ่งที่เราทำเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุด
คิดว่าชนะเพราะว่าสีเราพร้อมมาก สีฟ้าพร้อมสุดๆ ก็อยากบอกคนอื่นว่าอย่าทำตัวเป็นกระต่ายค่ะ เพราะว่าสีฟ้าเป็นเต่า
คือช้าหรืออะไร
ช้า
ก็คืออยากให้ทุกคนเต็มที่นะคะ อยากให้ ทุกคนเต็มที่จริงๆ เพราะว่ามันก็ไม่มีมา2 ปีแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้ทุกสี ไม่อยากให้ประธานสี ไม่อยากให้ใครเครียดเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้เรามาสนุกกับกีฬาสี จะแพ้หรือจะชนะก็ขึ้นอยู่กับความเต็มที่ของเราค่ะ ก็อยากให้ทุกคนสนุก
ระวังไว้ให้ดีค่ะ เพราะมัมมี่จะไปหักคอคุณ อยากบอกอะไรกับสีอื่น อยากบอกว่าก็อ่อนให้ทองกวาวด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ
เรารู้นะคะว่าทุกคนเหนื่อย แต่ว่าหลังจากจบกิจกรรมแล้ว เราก็จะเป็นอิสระแล้วค่ะทุกคน